เป็นเรื่องของเพื่อนเฟิร์นเองค่ะ ทุกครั้งที่เรามาเจอกันอะเราจะชอบแลกเปลี่ยนเรื่องผีกัน มันเล่าให้เฟิร์นฟังว่ามันอะเพิ่งคบกับแฟนคนนี้ได้สามเดือน แล้วก็เลยตัดสินใจไปอยู่ด้วยกันค่ะ ต้องขออธิบายที่อยู่ของแฟนมันก่อนละกัน บ้านของแฟนเนี่ยเป็นห้องเช่าที่มีผนังติดกันสี่ห้อง ไม่ได้มีบ้านเป็นหลัง ซึ่งจะแยกเป็นด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นห้องของพ่อแม่ แล้วก็อา และห้องของแฟนมันและมันเนี่ยอยู่ด้านหลัง และด้านหลังเนี้ยมันจะมีกำแพงกั้น และหลังกำแพงนี้เป็นป่าค่ะ มันบอกว่าหลังจากที่มันได้เข้าไปอยู่ในบ้านหลังเนี้ย เพื่อนเฟิร์นอ่ะก็ใช้ชีวิตอยู่แต่ในห้องของแฟน ตัวแฟนเองเนี่ยก็จะออกไปทำงาน แต่เพื่อนเฟิร์นตอนนั้นเนี่ยก็คือเรียนหนังสืออยู่ detail ของห้องเนี่ยคือเป็นห้องสี่เหลี่ยมเลย ประตูอ่ะจะอยู่ทางด้านขวามือ เปิดประตูเข้ามา แล้วก็เจอเตียง เตียงเสร็จแล้วก็ห้องน้ำเลย ปลายเตียงอ่ะมีโต๊ะกระจกเป็นกระจกบานใหญ่ๆเลย วันนั้นเป็นคืนแรกเลยนะที่มันเข้าไปนอนมันบอกว่าปกติก็แค่เหมือนแบบว่าไปไปมามานอนแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงกลับบ้าน แต่วันนั้นน่ะแฟนมันไปทำงานดึก เพื่อนเฟิร์นก็เลยนอนอยู่ในห้องนั้นน่ะคนเดียวทั้งคืน หลังจากที่มันหลับตาลงไปมันบอกกับเฟิร์นว่ามันได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่รอบห้องเลย มันก็เริ่มเอะใจว่าเสียงนั้นคือเสียงอะไร ก็เลยสลึมสลือลืมตาขึ้นมา แต่สิ่งที่มันเห็นน่ะคือมันเห็นเป็นวิญญาณผู้หญิงอ่ะกระโจนมาจากตรงกระจกฟุบมาที่หน้ามัน มันก็ตกใจมากร้องกรี๊ดแล้วก็เอาผ้าห่มอ่ะคลุมตัว มันกลัวมาก มันไม่รู้จะทำยังไง พยายามข่มตาหลับไม่กล้าลืม ไม่กล้าจับโทรศัพท์ ไม่กล้าทำอะไรเลย แล้วก็นอนขดอยู่แบบนั้นอ่ะ จนแฟนมันกลับมา พอแฟนมันเปิดประตูกลับมาปุ๊บ เพื่อนเฟิร์นก็กระโจนใส่แฟนเลย แล้วก็ร้องไห้ แล้วก็บอกว่าเจออะไร แต่แฟนมันบอกว่าโอ๊ยไม่มีอะไรหรอก คิดมากไปเอง อาจจะฝันร้าย เพื่อนเฟิร์นก็โอเค ช่างมันไม่เป็นไร พยายามลืมเรื่องนี้ไป หลังจากนั้นก็เลยเริ่มไปอยู่กับแฟน แล้วก็นอนค้างด้วยกันบ่อยขึ้น แต่ทุกคืนที่แฟนมันออกไปทำงานข้างนอก มันก็จะมีเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยอยู่ตลอดเวลา รู้สึกว่ามีคนแอบมองบ้างอะไรบ้าง แต่คืนนั้นน่ะมันบอกว่ามันได้ยินเป็นเหมือนเสียงเด็กวิ่งเล่นอยู่หน้าห้องพักซึ่งมันก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นลูกหลานของแฟนเพื่อนเฟิร์นอะก็พยายามคิดในใจว่ามันคือหลานของแฟนนั่นแหละ สิ่งที่มันได้ยินอะคือเหมือนเด็กอะเล่นไถรถ มันก็ได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกกกอกแกก แล้วก็เสียงวิ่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 ง แล้วก็เสียงเด็กหัวเราะคิกคักคิกคักคิกคักกัน มันก็พยายามไม่คิดอะไรนอนเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยๆ แต่อยู่ๆสิ่งที่มันรู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆคือเด็กอะมาเคาะประตูก๊อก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 พี่เปิดให้หนูหน่อย พี่พี่เปิดให้หนูหน่อย เพื่อนบอกว่าพูดแบบเนี้ยวนไปซ้ำไปซ้ำมาเป็นสิบสิบรอบอะ่ะ มันไม่กล้าที่จะเดินไปเลยด้วยซ้ำเพราะว่า หลานของแฟนมันยังพูดไม่ได้เลยแล้วเขาอยู่ห้องข้างหน้าอีกมันเริ่มหลอนเริ่มทำอะไรไม่ถูกก็เลยโทรหาแฟนบอกว่าให้รีบกลับมาบ้านหน่อยได้ไหมมันไม่ไหวแล้วมันอยู่คนเดียวไม่ได้แฟนก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวรีบกลับไปพอหลังจากที่แฟนกลับมามันก็เล่าให้ฟังอีกแฟนก็ยังพูดคำเดิมอยู่นั่นแหละว่าไม่มีอะไรหรอกถ้ากลัวมากก็ออกไปอยู่ห้องข้างหน้ากับแม่แล้วกันเวลาที่แฟนไม่อยู่หลังจากนั้นถัดมาสักสองสามวันเพื่อนก็ไปนอนอีกแต่ทีนี้ก็กลัวไงก็เลยไปอยู่ห้องข้างหน้ากับแม่พอไปอยู่ห้องข้างหน้ากับแม่ก็เล่าเหตุการณ์เหล่านี้ให้แม่ฟังแม่ก็เลยบอกความจริงกับมันว่าห้องที่แฟนมันอยู่อ่ะก่อนที่เขาจะสร้างเสร็จมันมีผู้หญิงตายทั้งกลมอยู่ที่ห้องนั้นโดยเขาผูกคอตายและสิ่งที่เขาทำไปอ่ะมันเป็นเพราะว่าแฟนเขาหรือสามีของเขาอ่ะไม่สนใจมันก็เลยทำให้เพื่อนเฟิร์นอ่ะคิดว่าหรือวิญญาณผู้หญิงที่กระโจนลงมาตรงกระจกที่มันเห็นน่ะเป็นวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นแล้วเสียงเด็กที่เล่นอยู่หน้าห้องคือลูกของเขาหรือเปล่าแค่นั้นยังไม่พอมันเพิ่งมารู้ว่าด้านข้างของห้องที่มันอยู่อ่ะมันเป็นศาลศาลหนึ่งซึ่งไม่ใช่ศาลพระภูมิด้วยซ้ำมันเป็นจอมปลวกใหญ่มากที่มีรูปคนตายเป็นผู้ชายอยู่มันก็เลยถามแม่ว่าลูกผู้ชายคนนี้คือใครแม่ก็เลยบอกว่ามันเป็นศาลที่ครอบครัวของผู้ตายเขามาสร้างไว้ให้เพราะว่าคนตายอ่ะโดนไล่ฟันไล่แทงแล้วเอาศพมาโยนไว้หลังบ้านหรือหลังกำแพงที่มันนอนอยู่นี่แหละสิ่งที่เพื่อนเฟิร์นทำเลยนะคือมันไม่ไปที่นั่นอีกเลยแล้วก็เลิกกับแฟนคนนั้นไปเลยซึ่งเฟิร์นก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่เลิกกันอะมีเรื่องนี้เกี่ยวข้องอยู่ด้วยหรือเปล่าแต่มันบอกกับเฟิร์นว่ามันทนไม่ไหวจริงๆเพราะว่าสิ่งที่มันเจอมันเจอแทบจะทุกครั้งที่มันไปหาทุกครั้งที่ไปนอนที่นั่นแล้วมันเห็นทุกอย่างมันชัดไปหมดเหมือนเขาให้เห็นเหตุการณ์ที่เขาทำอยู่ซ้ำๆซ้ำๆมุมเดิมๆและเรื่องนี้ก็คือเรื่องบ้านซ่อนผี